อย่างไรก็ดีหลังจากที่ฉีดไปแล้วแม้ว่าวัคซีนจะปลอดภัย เราต้องการความมั่นใจว่าปลอดภัยจริงๆสำหรับประเทศไทยด้วยไม่ใช่ปลอดภัยเฉพาะ ต่างประเทศเท่านั้น ดังนั้นในระบบของการเฝ้าระวังเรื่องความปลอดภัยหลังจากฉีดวัคซีนเราจะมีระบบที่เป็นแอปพลิเคชัน แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่ได้ใช้ระบบแอปพลิเคชันก็สามารถใช้ระบบที่รายงานโดยตรงผ่านเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลของรัฐได้ เราจะมีการให้ท่านเนี่ยบันทึกนะคะ ใครก็ตามที่ได้รับวัคซีนไปแล้ว ขอให้บันทึกอาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการมากอาการน้อย ตั้งแต่วันแรกที่ฉีดแล้ววันที่ 7 แล้วก็วันที่ 30 เพราะนั้นเนี่ยเราจะมีระบบเลยว่าท่านมีอาการอะไรยังไงก็ตาม ขอให้รายงาน เราจะมีแอปชื่อแอปหมอพร้อมในเรื่องของการที่เราจะติดตาม ความผิดปกติ หรืออาการข้างเคียงใดๆก็ตามที่จะเกิด เรายังมีอีกระบบหนึ่งด้วยเพื่อสร้างความมั่นใจ คือเราเนี่ยจะไปเกาะติดสถานการณ์เลยว่าที่โรงพยาบาลที่มีบริการฉีดวัคซีนเนี่ยมีโรคอะไรที่อาจจะเกี่ยวเนื่องจากโรคโควิด-19 หรือภาวะใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนเนี่ยมีเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า เราจะมีการจับตามองและติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็นำผลทั้งหมดมาวิเคราะห์ประมวล ข้อมูลด้านความปลอดภัยเนี่ยจากการที่มีการฉีดมาแล้วในต่างประเทศเป็นหลักๆล้าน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 โดสแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยง่ายขึ้นมากเลยในการทำงาน มีความมั่นใจได้ค่ะ ผู้ที่ยังลังเลไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยอยากได้วัคซีนหรือเปล่า ตอนนี้ก็มั่นใจได้แล้ว แล้วก็จะเป็นก้าวสำคัญที่จะนำไปสู่การควบคุมโรคของประเทศไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ